Jujur sesu bilang kalau
เอ้ยค่าซ่อมซ่อมเลยนะพี่จ่ายเองบอกเก็บที่พี่เฉินคันไหนซ่อมซ่อมเลยบอกเก็บที่พี่เฉิน
ผมซ่อมคันผมซ่อม เลนโม่ซ่อม
ซ่อมด้วยครับ
ซ่อมหมดเลยซ่อมหมดเลยปะซ่อมเลยครับ
ซ่อมให้หมดดีกว่าซ่อมให้หมดเลย
ซ่อมไปเลย
ไม่ซ่อมแล้วบอกให้มาเก็บตังค์ที่พี่ซ่อมแล้วมาบอกให้มาเก็บตังค์ที่พี่
ถ้าสมมติถ้าใครแต่ใครมั่นใจว่ารถเอี่ยมๆอะค่อยไปจอดแอบๆให้มันทุกคนซ่อมไปเรื่องเนี้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งต้องไปเอารถใครป่ะรถใครหายป่ะ
รถแบ็คป่ะครับแบ็คโดนตบรถไปเลยแล้วเขา
ไม่รถเขาอันนั้นคือรถเขาอันนั้นรถเขา
ไม่ใช่แบ็คโดนตบไปไม่แบ็ครถแบ็คที่
เปล่าครับแบ็คไม่มีรถแบ็คขโมยรถ
เข้าได้เข้าก่อน
แบ็คขโมยรถมา
อ๋อไอ้รถแดงอะนะ
เฮ้ยห้ามขโมยรถเขาไม่เหรอ
ไม่เกี่ยวรถระเบิดรถทิ้งได้เลยบางแต่ห้ามปล้นจากตัวของไอ้ตัวห้ามปล้นแต่ในรถคือระเบิดทิ้งได้หมดเลย ห้ามงัดรถด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่
ห้ามครับอย่า
ห้ามงัดรถอยู่แล้ว
ห้ามงัดห้ามอุ้มห้ามปล้น
ใช่รถเรามี7 คันนะตอนนี้
ระเบิดได้อย่างเดียว
หายเหรอรถเราหายเหรอ
แล้วเรามี GTP สีเหลืองอยู่
ฮะเอาเลยนะแล้วรถ
ไม่ เดี๋ยวกลับมาพี่โทนี่เดี๋ยวมันกลับมารอแป๊บ
อ๋อ
ไปอวกาศไปอวกาศ
พี่มีสีเหลืองไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมีแก๊ง
จอดอยู่ GTP จอดอยู่
เนี่ยกลับมาละแล้วพี่รอแป๊บ
เฮ้ยวันนี้เสียงดัง
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้ข่าวได้เฮีย
ไม่เดี๋ยวมันกลับมาพี่รอดู
วัน
พี่รอแป๊บมันกลับมาเห็นแล้วบอกแล้ว
คันไหนคันเหลืองเหรอ
ไปส่ง
เฮียส่งนอกเหรอ
เรียบร้อย
ส่งซักเหรอ
หมดแล้วใช่ป่ะหมดแล้ว
คล้ายๆซักอบรีดเหรอเมื่อกี้
เติมมันหน่อยขอเติมมันหน่อยขอเติมมัน
ปั่นแห้งเหรอเมื่อกี้
เติมกูเติม
232ครับไอ้บินเหยียบรถให้กูเติมหน่อย
เออเราเก็บทีเดียวครับฮัลโหลได้ไหมครับ แต่ทีเดียวเลยครับ
ได้ครับได้
ถอยหน่อยถอยหน่อยขอรถถอยหน่อย
รถหน่อยได้ไหมครับ
ช่างเดี๋ยวผมจ่ายเองเดี๋ยวผมจ่ายเองทั้งหมดเท่าไหร่บอกมาเลย
2,000
ไม่เกียร์จอดให้มันจอดได้ด้วย
เอาอะไรครับ
กระเป๋า
จอดให้มัน
สู้พี่ชาย
เอาอะไรนะขออีกที
จอดบังหน้าปั๊มเชียวแล้วเราพ่อหนุ่ม
ไหวเด็กร้านสี่เขา
เอ้ยใครไม่มีถังน้ำมันซื้อให้หมดใครมีถังน้ำมันซื้อให้หมด ไม่มีถังน้ำมันไปซื้อเลย
ซื้อถังน้ำมันมาเติมหน่อย
เติมน้ำมัน
ถังน้ำมันไม่มีซื้อเลยเติมน้ำมันด้วย
เดี๋ยว
ไอ้แบ็คเดี๋ยวมาเติมต่อ
นะครับ
ไฟเมื่อกี้เดือดป่ะไฟแรก
ร่างแฮงค์ไม่ธรรมดานี่หว่าใช้ได้ เออร่างแฮงค์ไม่ใช้ได้
อะไรของหนูเลย
กูยิงกูเราจะยิงเลยแบบมันวิ่งจกไอ้ติ๊บกูยิงเลยสัตว์มึงเข้าไปแอนิเมชันโอ้โหสบายใจแล้วกู
ที่ผมรีบจบมันด้วยแหละเห็นตำรวจมาเลยจบแม่งก่อนเลย
เออดีได้
แต่เมื่อกี้ตำรวจชาร์จไวจัดเลย
เพราะมันก็ทำแบบ
ก็คิดเหมือนกันใช่
กูรีบจกไอ้ติ๊บเลยนะเว้ย
เออตำรวจชาร์จไวจัดเลย
ไม่มันเรายิงไงมันขึ้นจุดตำรวจไป
ถ้าเขามาแล้วเราไม่หนีขึ้นรถเขาจะเข้ามาจับเลยนะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
แม่งมีปืนก็ระบางเนี่ยนะ ยิงโป้งขึ้นจุดเลยใช่ครับ
ใช่ใช่มันจุดมันขึ้น
และสี่นัดอะเรายิงสี่นัดมันก็ตึ๊ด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 
ไม่น่าเมื่อกี้มาทั้งสอนอเลยสัตว์
เออมันก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เช็ค dog tag ตัวเองกันด้วยนะว่าเผื่อใคร
เช็ค dog tag ด้วยเช็ค dog tag หน่อยมีเปล่า dog tag ตัว
งานงอกนะ
บาง
เออเช็คไอ้ dog tag ตัวเองก่อนพี่กลัวพี่กลัวโดนดึงแบบบลูทูธไปว่ะ
ครับ
อีแก๊งอื่นสบายเลยนะเฮียงานดำเรายิงทีแม่ง
รอเฮียอะไรมาทั้งแก๊งมาทั้งยกขยงขนาดนี้
แต่แล้วตอนแก๊งอื่นตีใครมีปืน
ไม่มีใครมีปืนเลยสัตว์
ไม่มี
มีเอทีอาร์ไอทีอาร์ยิงก็ไม่ออกอยู่ดี
อย่าลืมคว้าอาวุธนะอย่าลืมคว้าอาวุธอย่าลืมคว้าอาวุธ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
อย่าลืมถืออาวุธกันด้วย
คอยเจอกันตลอดเด้อคอยเจอกันตลอดเด้อ
พี่มงถือยัง
ไหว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 
จะมารู้หน้าที่
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
จำคู่ตัวเองกันด้วยนะ อย่าลืมนะจำคู่ตัวเองด้วยนะ
ครับ
อย่าลืมคู่ตัวเองสำคัญที่สุด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่
รอให้เป็นขวาพี่ขวาขวา
รอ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 
ขวา
ถ้าคว้าโทรศัพท์มันจะควักไป
เฮียเฉินสู้ๆครับเฮียเฉินเฮียเฉิน
จัดไปวัยรุ่นไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงร้อยเรียงยังไม่เติมน้ำมันเลยฮา
เติมแล้วเติมแล้ว
ไม่เติมไม่เติมไม่เติม44เท่าเดิมเลย
เติมข้างนอกไม่เหรอเติมข้างนอกไม่เหรอ
ไปปั๊ม
สี่เท่าเดิมเลย
เอ้ยเติมนี่ดีกว่าเติมนี่ดีกว่า
นี่ดีกว่าเดี๋ยวชนปั๊มชิบหาย
เติมนี่ดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปเยอะแล้วเดี๋ยวผมภาพแบบสักวันดีกว่าบัง
บางวันต้องเป็นของพี่เหรอ
ใช่ป่ะ
เยอะ
พี่โทนี่สู้ๆครับ
ได้เลยน้องชาย
ทำไหนครับ
อ่า
นี่มันทำได้ปะเติมน้ำมันกันอยู่แล้วเราเสียสละสักคนตุ้มทีเดียวแล้วเขาหมดเลย
อ่า ไม่ติด
ก็ทำได้แหละแต่มันก็แล้วแต่คนวะ
เลข43ครับมีกล่องแกงไหม
เอาไม่ติด
ที่มันทำมันตายแบบโง่ๆแม่ง
ไปพร้อมพร้อมพร้อมออกเลย
โอเวอร์
เล่นเป็นเหมือนกันนี่นะ
เขาอะไรกันอ่ะสองคนไปครับ
คนที่กดดันคือมันเว้ย
ตอนนี้
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
โอเวอร์เล่นตอนไหนครับ
กระดาษเหลืองปะล่ะกระดาษเขานี่
เปิดเชาติ้งด้วยนะทุกคน
ดักกระดาษดักกระดาษ
ดักกระดาษปะล่ะ
ดักกระดาษดักกระดาษดักกระดาษ
เลยนำเลยนำเลย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่มีหรอปกติเขาเยื่องไหนเยื่องนี่เหรอ
พี่ผมว่าเอางี้ไหมจังหวะที่เขามาเอา dog tag อะเราซุ่มดูอยู่บนกระดาษแดงไหมบนตึกแดงไหมพอเขาถือ dog tag ในตัวเราค่อยลง
พี่ตู้ก็ได้
พี่กลัวว่ามันจะไม่มันจะไม่ระเบิดตรงนี้เว้ยไม่เอาอย่างงี้ค่อยๆไล่ตามกระดาษไปยังไงมันก็ต้องกลับมาเว้ยไม่อยาก
มัน
คน
ล่าเราตอนนี้มันต้องล่า
มันต้องล่าเราอยู่เราไว้ลงกันไว้
ไม่แต้มเราบวกแล้วแต้มเราบวกแต้มเราเป็นต่อเล่นแต้มบวกให้มันดี
แล้วปืนยิงตำรวจมาด้วยทีเด็ดนี่แหละที่ว่ามันจะไม่
เฮ้ย
โอ๊ย
นะ
ไอการที่เรา
เพื่อนมันติดคุกไม่ใช่เหรอ
ข้อดีและเป็นข้อเสียในตัวมัน
พี่ไม่เห็นหรอตอนแรกมันโกยมาปุ๊บราคานี้มันก็ถอยไปอ่ะ
ไม่ใครติดเลยไม่
ติด
ติดแล้ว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 
เป็นสองคนสามคนมั้ง
แต่ไม่รู้ว่ามันโดนปล้น dog tag หรือยังนะเขาอาจจะติด protect ก็ได้
ถ้าควักอาวุธขึ้นถ้าควักอาวุธขึ้นรถอ่ะถ้ากดโทรศัพท์อ่ะมันต้องควักใหม่นะทุกคน
ลงรถแล้วพยายามเช็ค
ก็พี่ถึงบอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันน่ากลัวเนี่ยมันกะเอาชนะเลยมันเล่นเหี้ยอย่างเงี้ยดูดิ
กับถิ่นเราปะล่ะ
ไม่ค่อยๆขับไปเรื่อยอยู่บนรถก็ดีกว่าน้องอย่าลงรถค่อยๆไปเรื่อย
เมื่อกี้เขาจะเก็บ dog tag
มันติดคุก3 คนยังไงมันก็อยู่ไม่ครบ
เราไปล้อหลอกปะล่ะ
หาเลยหาเลย
เขาต้องรอรับเพื่อนเขาไว้
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่เราไปคุกก็เท่านั้นป่ะไอ้คนติดคุกมัน
ไม่
ติดคุกมันออกมาก็ติด protect อยู่ดีครับ
ไม่มันติด protect ดิ
ไม่มันเป็นตัวที่ไม่โดนปล้นพี่ตัวคุกอ่ะ
ไม่ชัวร์
รู้ได้ไงเขาจะไม่ได้ช่วยได้ไงเฮีย
มันไม่ชัวร์ไง
ชื่อซานี้ไงมันไม่โดนปล้น
ใช่
เขาบอกตีได้แต่ก็ถ้าตีไปก็ไม่ได้ปล้น
ต้องมี dog tag ในตัว
เขาบอกตีได้
ถ้าสมมติว่าไม่มี dog tag ก็คือติด cooldown ไง
ไอ้เอางี้มึงวนดูโรงพยาบาลกูหน่อยมันจะไม่ออกคุกอีกแล้วเฮ้ยเจอ ชนได้พังอะไรอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่ง
แล้วเฮ้ยเล่นเฮ้ย
เฮ้ย
ผมเว้าไม่รับผมก่อนโอ้
ไม่มี dog tag ไหม
ใจเย็น
เดี๋ยวพี่ระวังสถานีตำรวจนะ
ตำรวจ
ตำรวจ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 
ตำรวจตำรวจก่อนไปที่อื่นก่อน
ไม่เอา
ตำรวจ
เฮ้ยถอยออกก่อนถอยออกจอไม่เอาหน้าสอนอไม่เอา
ไปถอย
ไปเลยไปเลยพี่เฉิน
แม่ตำรวจเขารอตำรวจเรารอเราเสมอจริงๆนะช่วงนี้
งานใหญ่
อย่า
รับคนติดคุกมันต้องไปเอา dog tag มันต้องไปเอา dog tag พี่ไปมา
เขาจะรอรับเพื่อนก่อน
พอมันเล่นมันไปทางไหนก็ไปทางนั้นน่ะ
เมื่อกี้เขาพูดอยู่
ไม่กี่หลาดหรอก
ว่า dog tag ไม่มี
เราแค่ไม่กี่คนนี่
นะ
มา protect เป็นคน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้เขาไปเอา dog tag ก่อนกว่าไหม
เฮ้ยไม่เอาเอาเลยเอาเลย
แล้วกูจะปล่อยมันเล่นพี่อะไร
เอา
เดี๋ยวว่าตำรวจอะไรขนาดนี้ครับพี่
โดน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 
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ก่อนหน้าโรงพยาบาล
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาโรงพยาบาล
ให้โรงพยาบาลเลยที่อยากติดไปพอแล้ว
ใจถึงก็ใส่แม่งเลยไอ้เหี้ย
ไม่แต่ไม่ผมไม่โดน
ไปล็อก
ไม่โดน
ดูไว้ไปบวกข้างในเลยไปบวกข้างในเลยเลยลงไป
เลย
แป๊บนึงขึ้นรถไม่ได้
นอกรถ
มีไม่ล็อกเปล่า
ไม่โดน
รถมีไม่ล็อกเปล่า
พี่แป๊บนึงผมขึ้นรถไม่ได้ครับ
ไอ้รถมีไม่ล็อกเปล่าปีเตอร์ขโมยดิมีไม่ล็อกเปล่า
พีเตอร์เราขโมยดิ
ไม่ล็อกเปล่ามีไม่ล็อกเปล่าเอาไประเบิดดิ
ตีกับมา
เออเอาไประเบิดเอามาเอาไประเบิดทิ้งน้ำ
ระเบิดนะระเบิดนะโรงพยาบาลเดี๋ยวโดน
ไอ้วิลลี่
อย่าระเบิดไป
เราไปล็อกเพียบเลยเราไปล็อกเพียบเลย
ทิ้งน้ำ
ไอ้จอนขยับที่นั่ง
ได้
เช็คดิ
ไปทิ้งกระหล่ำไปทิ้งกระหล่ำไปทิ้งที่กระหล่ำทิ้งกระหล่ำทิ้งกระหล่ำ
นี่ใช่รถมันปะวะ
ซ้าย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 ข้างหลัง
โอเคเอาทีไม่ค่อยขึ้นทางนี้นะ
ต้องแบบ
เฮ้ยขึ้นได้เลย
ใช่เหรอ แล้วใครวิ่งอยู่น่ะ
ไปทิ้งนี่ได้รถมาเหรอ
ไปขับไปลงน้ำ
รถมาเหรอนี่มานี่มานี่มานี่ตามมาตามมาตามมา
ไอ้สัตว์เจอกัน
แล้วไปไกลด้วยนะ เอา
เอาไม่ลงรถมันจะขับมันก็ขับได้อีกเดียว เอาไอ้เหี้ยกูขี่ไปแล้วแม่กูขี่ไปแล้ว
ขับได้อยู่ปะ
ขับไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้แล้วไม่ได้ตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละไป
รวมก่อนพี่รวมก่อนเรา
เออรวมก่อนรวมก่อน
เฮ้ยไอ้นู่นหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รถกู้รถเหรอ
รถหนีตำรวจ
กูลากรถเมียเหรอกู้อยู่เหรอ ถอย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 
กลับด้วยกันเลยกลับด้วยกันกลับด้วยกันไปเลย กลับ
ดักหัวมุมปั๊มละมั้งถ้างั้นอ่ะ
เออฮัลโหลครับฮัลโหล เฮีย ผมว่าสมมติถ้าได้รถมันอ่ะ เราไม่ต้องนั่นเลยเราคือจุดตรงนี้คือจุดนัดเจอ คือสมมติถ้าขับมา
ไม่แต่เวลามาพร้อมกัน
ใช่คือมาพร้อมกัน
กลัวเดี๋ยวข้างหลังมันหลุด
ไม่เผื่อแยกข้างหน้าไงเผื่อแยกข้างหน้าก็ไม่รู้เฉย
ใครหยิบโทรศัพท์ใครหยิบโทรศัพท์
หายไปคันนึงอ่ะ
โดนขโมยไปคันหนึ่งปะ
สิริพิมพ์ปะอยู่ไหนแล้วค่ะ
ใช่ใช่
ที่อยู่ไหน
ถามสิริอยู่ไหนอะ
พี่ชัก
สิริอยู่แล้วใครอะ
อาวุธใหม่
ชักอาวุธใหม่ใครหยิบโทรศัพท์ชักอาวุธใหม่
อยู่ตรงธงแดงแป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวถอยกลับธงแดง
ไม่กูให้สิริมาธงแดงไง ตรงธงแดงสิ
งั้นเข้าหน้าครับ
โอเค
ไป ไอ้ข้างบนแม่งมีโกโปรติดตรงหัวตลอดเลยวะ
ตอนแรก
ติดตรงนั้นก่อนตรงนั้นก่อน
เอารถมาได้ทิ้งลงน้ำอย่างเดียวเว้ย
โอเคได้พี่
เหตุบังเอิญเกิดขึ้นเสมอ
ไม่เราสิมา
เราสิริมาสิริมานี่สิริมานี่สิริมานี่ครับ
แดนสี่รู้กัน
ใช่
สิรินั่งรถใครวะสิริอยู่กับใครอ่ะ
อยู่ปีเตอร์อยู่ปีเตอร์
สิรินั่งรถใคร
ต้องสิริต้องอยู่กับปีเตอร์
ใครหยิบโทรศัพท์ใครหยิบโทรศัพท์
หนูมีกล่อง
ไม่เรียกต้อมได้มีกล่อง
ใครหยิบโทรศัพท์ใครหยิบโทรศัพท์ควักอาวุธใหม่
มันติดแง่
ไม่ติดเสาอ่ะพี่ชนเสา
ไม่ต้อมให้มา
ต้องชนออก
เดี๋ยวฉันออก
ได้เขามี
เราฉันออกฉันออก
หลบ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 
ผมเผาไปแล้วคันนึง
ไม่ต้องเผาไปแล้วลงน้ำได้เลย
ชมถึงก่อน
โอเค
ได้แล้ว
หนูมีกล่อง
รถก่อน
พี่เฉินเลขอะไร
โหขึ้นรถก่อน
พี่มีน้อง
อ้าวต้อมได้เหมือนกันมั้งแล้วขึ้นไปมั้ง
เดี๋ยวนี้ซ่อมมันต้องอยู่บนนอกรถเหรอ
นั่งรถครับเฮีย
ใช่ใช่
พี่เขาปรับใหม่
ถ้ากดในรถคือเสียฟรีเลยเหรอ
มันกดไม่ได้
มันกดไม่ได้
กดไม่ได้ครับ
กดไม่ได้เลยครับโนกดอ่ะ
ทีนี้เขาต้องวิ่งกันยาวเลยนะ
ปล่อยแม่งวิ่งไปดิ Walking Dead อะ ซ้อมเลยมึงซ้อมทั้งคืน ซ้อมทั้งคืนเพื่อช็อตเดียวเลยบอกให้เนี่ย
เรา training นะเหรอ
เขาไปซ้อม training มาเหรอ
ได้ตอนคืน
ซ้อมเยอะไปหน่อยเขาเลยล้าไงซ้อมเยอะไปหน่อยมาแล้วอย่าซ้อม
ขวาขวาจะให้กูบวกขวาอย่างเดียวเลยเฮียนี่
ไอ้วนดูหน้าโรงพยาบาลทีนึงวนดูหน้าโรงพยาบาลทีนึงพี่อยากรู้ว่าออกป่ะ
นี่ปะวะ
อะไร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 
ขวาขวาอยู่ร้าน
เฮ้ยขวามีขวามีขวาร้านเต็มเลย
ร้านจอดรถร้านจอดรถ
เฮ้ยเอาอะไรรถอะไรรถ
ร้านจอดรถเข้าขวาขวาขวาต้องวนวนวนข้างหน้าป้ายข้างหน้าเข้าเลย
พวกเราอย่าลืมล็อกรถด้วย
ต้องล็อกรถเพื่อนเอ๊ะมึงไม่ลงรถอยู่แล้ว
ไม่ลง
ไม่ลงดีแล้วไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยข้างหน้า
ระวังเนิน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 ระวัง
ล้ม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 
ลงไป
เอาทีเดียวพอ
ลงไปสับ
เออ
สวย
เออเออ
ล้ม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 แทงเออ
แบ็คไล่ตีเลยแบ็คไล่ตีเลย
บังโดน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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ลงนะพี่เฉิน
ลงไปลงไปเลย
หลังเข้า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 
ถอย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 พี่เตอร์
ไฟกู
แป๊บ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 
กูไปกู
ล้มล้ม
ลบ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 ไปเรื่อง
ปนก่อนอยู่กูปนอยู่
มันมีมัน
เฮ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ยนี่ไปคนนึง
ล้มล้ม
แป๊บแป๊บเว้ง
ล้มล้ม
แทงอยู่
ไปไปพี่ไป
สวยมากล้ม
ลงไปอยู่
เอาเอง ล้มจอนล้ม
มาดิ มึงมาดิ
ล้ม ปีเตอร์ล้มเหมือนกันกูยิงโดน ล้ม
ปล้นแล้วไปปล้นแล้วไป
ขึ้นมาขึ้นมาจอนขึ้นมา
ต้องไหวแล้วเพื่อน
ขึ้นมาเลย หมดเรื่องหมดเรื่องสี่คนหมดเรื่อง
ไปเลย
หมดเรื่องสี่คนอ่ะ
เฮ้ยพี่จดยิงตำรวจหน่อยพี่จดยิงตำรวจหน่อย
โอ้ยเฮียบิลลี่สลบว่ะ พี่สลบ
มันหน่วงไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นรถขึ้นรถ
มันหน่วงพี่ขึ้นไม่ได้มันหน่วงมันหน่วง
ขึ้นรถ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 
ไอ้เหี้ยรู้สึกบ้าว่ะพี่ไอ้เหี้ย
ขึ้นรถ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  ได้บ้าบุญเดือได้เก็บ
reset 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 reset
เหมือนเดิม
โอ้โหแม่
แม่
เอาแม่งดิ
ดูคุณหมอเขาวิ่งเข้าไปดิดูคุณหมอเขาวิ่งเข้าไป
เขาเบรกแล้วพี่ตำรวจเขาเบรกแล้ว
ตำรวจล็อกพี่ผมในรถ
ตำรวจปล่อยไหมเดี๋ยวเอาไปเองอะไร
เขาปล้นก่อนป่ะ
นี่คือตำรวจครับอันนี้คือโดนจับทะเลาะวิวาทหมดเลยป่ะครับ ตำรวจครับนี่คือจับทะเลาะวิวาทหมดเลยป่ะ ฮัลโหลแฟนปล่อยเลยปล่อย
ตำรวจคะ
ว่าไฟนี้นะครับถือว่าทำได้การเฉียบขาดที่สุดนะครับ
ดูคนนี้ยังครับ
อันนู้นฮะ มันดูไม่ได้ฮะคุณตำรวจ
ต้นนะ
หนุ่มฮะ
เฮ้ย
อะไรนะติดหนึ่งติดศพติดหนึ่ง อะไรโอเคครับ
รถแล้วอ่ะแต่โดนล็อกมืออ่ะ
ใช่โดนล็อกมือบนรถด้วย
ล็อกให้หน่อยได้ไหม
อ๋อโอเคครับไม่มีแล้ว
นี่คันนี้ครับคันเหลืองครับ
เราแบบว่าดูเขายิงกัน
ขอได้ไหมเวลาจะลงรถอ่ะช่วยบอกกันหน่อยเพราะว่านี่รู้สึกไม่ดีเวลาที่ชนแล้วมันตัดเลือดนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ผมเห็นแล้วเป็นจังหวะตอน
เบลกันด้วยนะ
มันเป็นจังหวะครับไม่เป็นไรครับ
อุ้งมือมันอุ้งมังคุดนะ ข้างเยอะแหละ
ไหนที่เราอุ้มมาเราก็รักษาเลย
นี่เขาจะจับเฉพาะคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วแบบว่าไป
ไอ้เหี้ยเราล็อกกู
เดี๋ยว
เอาเรื่องเก็บเอาเลยครับเก็บไว้ก่อนเอาเรื่องเก็บไว้ก่อนไอ้ ฮัลโหลใครเก็บไอ้จอนอยู่ไหน
หมอนอนด้วย
ไอ้จอน
366
พี่เบน sorry ผมพยายามเบรกแล้ว
เลข16
หมอดีขึ้นแล้วหมอ
ครับพี่ครับ
อ่ะน้องได้มาอันนึง
สุดยอด
ครับผม
โทนี่
ครับเลข16ครับ ผมจะไปเก็บผมจะไป
นอน
เลข16
อย่างนี้
ไม่มี
เฮ้ยทุกคน
ใครจะเก็บเอามาเก็บไว้ที่ผมได้
เลข16เดี๋ยวเป็นอย่างนี้เดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลเสร็จพี่ขอประชุมคุยทีนึงรอบ
ได้ครับเลข16
เป็นสุดท้ายมีไหม
16ครับผมจะไปเก็บ
มีใครไม่นอนปะ
ขอนอนหน่อย
มีใครที่นอนอยู่มีไหมมีใครที่นอนอยู่มีต้อยไหม
มี
โอเคแป๊บนึง
ไอ้โทนี่ให้หมดใครมี dog tag ไอ้โทนี่ให้หมดเดี๋ยวพี่จะรวมพี่จะดูจำนวน
อยู่รถเลยรถอ่ะ
รวม เออเอาไปเอามาเพื่อนเอามา
เมื่อกี้ได้มาอันหนึ่ง
ปีเตอร์อยู่ไหนวะอยู่นี่
อยู่นี่
เลข16ครับ
ปืนนอนไม่อย่าลืมล็อกรถนะ
มีใครมีอีกไหมครับตรงนี้มีใครอยู่ไหมมีอีกไหมไม่มีเนาะ
ครับมี
เลข16ครับ
กูอยู่ในรถเพื่อน
โอเคไม่อันนั้นเก็บไว้ตัวเลข16โอเคโอเค
พวกเราไม่มีใคร
ในตัวไม่มีใครมีนะในตัวเช็คคู่ตัวเองด้วยครับอย่าลืมเช็คคู่ตัวเองด้วย
บอกครับเต็มแล้ว
พี่เปมอยู่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ผมเผื่อให้2รอบไปนะในเมือง ขอโทษนะครับขอโทษ
สู้ๆนะ
ครับ
อัดยามาครบยัง
เรียบร้อย
นี่เรื่องอะไร
อัดยามาครบแล้วใช่ไหมอ่ะ
เลข16ครับบัง
เอากำลังไปเอากำลังใจไป
โอ้ยกำลังใจดีพี่ก็ไม่แพ้ดิ
ก็
แต่เราเป็นไงบ้างแล้วหนูเป็นไงบ้าง
205
โอ้ยเท่นะเนี่ย
เย่ไม่หรอกเขาคนเขาน้อยแหละ
เลขอะไรโทนี่
เลข16ครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวไปคุยกันสู้ๆผมไม่ได้หนูจะดูทักหาพี่แล้วกันนะ
ครับ โอเคได้เลยไม่น่าจะได้ทักนะเราอ่ะ
จ้า
บ๊ายบาย
ครับ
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 ปืนแม่ง the best มาลงจริงปืนแม่ง the best the best
ลงทุกคน
สวัสดีครับสนุกไหมครับสนุกไหม
แม่งลุกมาล้มแม่งลุกมาล้มบวกกันเนี่ย
ตัวละนัดตัวละนัด
สนุกไหมครับสนุกไหมพี่
สุดตีนน้องพี่บอกให้ว่าสุดตีน
เลยใช่ไหม
มันจัด
แล้วน้องของน้องเมื่อไหร่อ่ะของน้องเมื่อไหร่
อ๋อของน้องไม่น่ามีครับเขาไม่เล่นอ่ะ
อ้าวจริงดิ
จริงเหงาเลย
เฮ้ยตัวนี้เลขอะไรอ่ะ
เลข16ครับเพื่อน
เราออกมาหมดยัง
ยังครับพี่ฮะอยู่
ยังเหลือ
รอ
เฮ้ยใครมี
ด็อกได้มาเพิ่มนะต้องไปเก็บนะ
ไอ้หลงเอาออกมาทั้งหมดแล้วใส่ไว้ที่โทนี่แล้วไปตู้เก็บตู้เลย ทั้งหมดเลยเอามา
แต่ถ้าเก็บรถก็ทำอะไรไม่ได้ดิพี่
ไม่
เก็บรถก็ทำอะไรไม่ได้ครับเก็บรถมาแล้ว
รวมไว้หน่อยรวมไว้ที่โทนี่หน่อยกูอยากรู้ว่าเราได้เท่าไหร่
เลข16ครับ16ครับ
ไปแล้วโจคาเมลอน
ยาวๆอ่ะ
บอกแล้ว
เขาน่าจะโดนเกือบหมดแก๊งปะ
เอาในรถไปพี่
เอามารวมให้พี่หน่อยเอามารวมให้พี่หน่อยจะดูคะแนน
อ๋อ
ไม่เขาซ้อมใน training เขาซ้อมอาวุธประชิดแต่ลืมไปว่าเรามีปืน
เขาไม่ได้ซ้อมปืนไงเขาไม่ได้ซ้อมปืนไง
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
พี่โทนี่
จะกินยากันไม่ใช่เหรอเขาไม่กินไงเขาก็ต้องหัวที่
เฮ้ยโทนี่มึงซ่อมรถตัวเองดิ
ไม่เขากิน
ไม่เรียกช่างมาเพื่อนช่างครับต้องครับ
เพื่อน
ใช่เพื่อนมี
ทุกคันเลยป่ะครับ
ต้อมแล้วต้อมเลยครับขั้นไหนบ้างเดี๋ยวไปยืนรอแล้วเดี๋ยวเขาบอกครับว่าต้อมไหม
เบี่ยงขวา
ใครมี dog tag เอามารวมที่ผมหน่อยนะ
เบี่ยงขวาซ้าย
ใครมี dog tag เอามารวมที่หน่อยนะครับของคนอื่น
ใช่
dog tag ของแกมีใครมีบ้าง
คันนี้ด้วยนะ
ทุกคนใครมี dog tag รวมพี่โทนี่นะพี่จะดูว่าเรามีเท่าไหร่แล้ว
กิฟไม่ดีนะลองกิฟ dog tag ตัวเองด้วย
ใช่ดูดีๆนะดูรูป
ไอเดี๋ยวก่อนไปพี่ให้เช็ค dog tag ตัวเองอีกทีเอากีบไปก่อนกีบไปเลยไอ้โทนี่ทั้งหมด
ใครมี dog tag เพิ่มไหมเอามาหน่อยครับเอามาหน่อย
ให้น้อง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โทนี่แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนใส่รถเก็บไปเลยนะเอาไอ้ตรงที่ได้อยู่กองเนี้ยไปเก็บไปเปลี่ยนรถเก็บเลย
ได้ครับ
ได้เท่าไหร่แล้วดูรวมยอด
ได้ครับ
อ๋อพวกที่โดนจับนี่คือพวกคนที่สลบเหรอ
ใช่ใช่สลบ
ใช่ใช่มันไปไหนไม่ได้ไง
ตอนแรกเขาปรับว่าตอนคนไม่สลบอาจจะไม่โดนจับ
โทนี่เรียกอะไร
สลบจะไม่โดนจับ
ไอ้พิงมันไปอยู่คาเมลอนเหรอวะ
อยู่
ใช่
อยู่
ไฟแรกแล้ว
เลข16ครับ
โทนี่เรียกอะไรนะ
เลข16ครับ16 16
เอ้พี่ตอนแรกมันเป็นช่างอยู่ไม่ใช่
ได้ทุกไฟ
ออกแล้วออกแล้วครับออกแล้ว
เอาผมไม่มี cooldown ด้วยเหรอครับ
อ๋อว่าทำไมล่ะพ่อมาไวแล้วเกิน
โดนหมด
ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
ตอนนี้คะแนนเรามี15เหรียญนะ
เราป้มทันหมดนะ
15 dog tag
โอเคครับ
ครับ
เมื่อกี้มีเท่าไหร่นะ
15 dog tag 15
15อ๋อแสดงว่าเราปล้นยังมีอยู่ที่รถใครอีกปะลองเช็คหน่อยดิ
หมดแล้วพี่
บางทีไม่ได้ปล้นด้วยบางทีจังหวะไม่ได้ปล้นด้วยมั้ง
อ๋อปล้นได้ไปครบใช่ปะ
ว่าเราไม่
ปล่อยตำรวจมาไง
เราตีไปเราจะได้ dog tag น้อย
ใช่เราปล่อยให้ reset ก่อน
ปล่อย reset เลย
ถ้าปล่อยให้เขา reset ให้เราใส่ตัวให้หมด
มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวรอบเนี้ยเราไปเตรียมอาหารเตรียมอะไรใส่ตัวไว้เลยเดี๋ยวถึงเวลาเราไปจอดรอหน้ากระไหลเขียวเลย
แต่
จะไฟให้มาไฟ
อยากได้กระสุนเพิ่มไหม
อ้าวขอคันนี้ได้
ไปทำได้นะทำได้นะไปปะล่ะ
ไม่มีซันเฟอร์พี่ตอนนี้
ไม่มีแล้วของหมดประกาศรับดีกว่า
ซัลเฟอร์ผมมีสาม
ผมประกาศรับแป๊บนึง
ใช้ได้
ประกาศรับไหมประกาศรับไหมล่ะถ้ามันจำเป็นอะ
ช่วยได้เยอะไอ้สัตว์สาม
ต้องให้คนอื่นประกาศรับว่ะ
ไม่แต่พี่กำลังคิดอยู่ถ้าสมมติไฟนี้ขาดอะถ้ามันเริ่มขาดแล้วนะถ้ามันเริ่มขาดนะพี่จะสั่งพวกมึงไม่ต้องบวกแล้วเก็บของมาเล่นไฟหน้าเปลือง
ใช่ก็เล่นแต่อาวุธปืนกระสุนปืนเก็บไว้เลย
พี่ว่ายังไงก็ต้องใช้ปืนมงมั้งตำรวจเขาเยอะกว่าเรา
ไม่ใช่หมายถึงไอ้ตอนขาดนะครับที่เฮียบอก
ถ้าขาดพี่จะปล่อยใครอยากพักเลยครับแต่พักเลยคนอยู่ขับรถหนีไป
ใช่
มันไปเลยขับรถหนีมันไป
ขับรถหนี
เขาไม่ให้หนีนะเขาให้เล่นแต่ในเมืองอะ
ไม่ถ้าอยู่คนเดียว
ในเมืองนี่
โอ้โหเนี่ยของเด็กของชอบของดังเลย
นะของจริงของจริงโคตรมันกูบอกให้หนี
feel เหมือนเรามึงเจอตำรวจไล่อะ
ไอ้เหี้ยหนีแบบหนีตำรวจแบบไม่มี taser อะมันสนุกตรงนี้แหละกูบอกให้
พี่ว่ามึงน่าจะสนุก
ไอ้แบ็ครถเราอยู่ปะวะคันไหน
เสียเฮียหนึ่ง
เอามาสีขาว
ไม่มียางแตก
แต่จริงอ่ะผมอยากให้เราได้สัก50นะ
ใช่ครับยังกดอีกยังกดอีกไม่ต้องยังกดอีก
เนี่ย
ครับ
ยังกดอีกครับยัง
ไม่อยากรีบไปนี่
ใช่ใช่
เรื่องที่
ไปไม่ดี
แต่หมายถึงว่าถ้าขาดเมื่อไหร่อ่ะเอากดวันนี้เล่นได้สุดเลยเอาให้ขาดปุ๊บพี่จะสั่งพวกมึงแบบว่าไอ้นี่เลยถอยแบบว่าไม่ต้องไอ้นี่เลยไม่ต้องแลกแล้วเพราะว่ามันเปลือง
ผมจะถามว่ามันแปลกๆป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ตำรวจบอกให้ผมจกศพด้วย
อ้าวสนุกละ
ไม่บอกให้พวกเราจกพวกเขาถามพวกเราว่าจกหรือยังครับศพนี้ ถ้าตอนนี้ป่ะ
มันเป็นสิทธิ์เหรอ
ใช่เหรอแต่เมื่อกี้เขากำลังจกตำรวจยิงเขาเลย
ใช่ตำรวจยิงผมเหมือนกัน
ถามสภาดีกว่าบ้างเอาชัวร์
เพราะว่าถ้าเคลียร์จบหมดแล้วอ่ะขอไปจกได้ไหม
เออลองเคลียร์สภา
เออเพราะตำรวจมาอย่างงี้แม่งก็จบไม่ได้
พอดีคืออย่างนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมติเขาสลบหมดแล้วอะแล้วแต่ตำรวจมาแล้วอย่างเงี้ยพี่สามารถจบได้ก่อนไหมหรือว่าไม่ได้เลย
ก็เมื่อกี้เหมือนที่นะขอความร่วมมือเขาก็เหมือนกับว่าการจัด ranking เนี้ยคะแนนมันจะอยู่ในตัวนะก็เลยบอกประมาณว่า เวลาเขาปล้นกันก็คือปล่อยพยายามปล่อยไปได้อะไรเงี้ย เหมือนกับอยู่ที่วิจารณอยู่ที่จักรยานเขาอะ
อยู่จักรยานเขา
โอเคเข้าใจแล้วโอเคเข้าใจครับโอเครู้เรื่อง
อ๋อแสดงว่าคนตำรวจเมื่อกี้
ไม่งั้นก็แปลว่าจบได้เราก็บอกแค่เราก็บอกเขาแค่ว่าเรายังไม่
เราไม่ได้เอาของ
คะแนนขอแค่ว่าเราขอเอาคะแนนถ้าเขาบอกว่าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรก็บอกไม่เป็นไร
ใช่ครับแล้วแต่
ตามนั้น
แต่ถามว่าถ้าอยู่ที่จักรยานเขาให้เราแล้วฝั่ง
เพราะเมื่อกี้ตำรวจ
มันจะมีดาว
เดี๋ยวจักรยานมันจะไอ้นี่หรือเปล่า
ใช่ใช่
มันไม่เท่ากันอ่ะ
ผมว่า
มีไหม
ผมว่าเอาให้เป็นกฎ
แล้วว่าก็ตามกฎไปเลยดีกว่าเนาะ
ผมว่าให้มันเป็น
ให้ตำรวจจบไปเลยก็ได้ครับจับไปเลยก็ได้ครับ
ได้ได้ค่ะได้ได้ได้
เอางั้นไปเลยดีกว่า
จะได้ลุ้นไปด้วยผมว่า
เดี๋ยวจักรยานมันจะไม่เท่ากัน
ให้เป็นตำรวจจับไปเลยนะ
จับไปเลยดีกว่า
แล้วก็จะมีปัญหาเพราะจักรยาน
แล้วบอกว่าให้ตำรวจเขาจับเลยครับบอกว่าบาร์
ได้ค่ะได้ได้
จับตามไปที่เลย
ปกติเนาะ
แจ้บันไปเลย
แล้วผมบอกให้ว่าแก๊งแต่ละแก๊งไม่ต้องหาวิธีเล่นหรอกครับเพราะตำรวจจะมาเล่นที่แก๊งเรา แก๊งอื่นไม่ต้องหาวิธี แก๊งอื่นเล่นกันไป
เพราะเรายิงมันก็มี
แก๊งอื่นเล่นกันไปเดี๋ยวแก๊งเราหาวิธีเล่นเองต้องพูดคำนี้
สั้นๆเลยไอสัตว์
ปืนลั่นโวย
ยิงนัดหนึ่งตู้ตำรวจมาเลยเฮียตกใจ
หมาตู้มาแบบว่าชาร์จเลยอะ
อันนี้ต่อไปคือเอา dog tag ไปเก็บเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปร้านอาหารได้ไปกินโจ๊กกันคนละจาน
ไป
กินโจ๊กคนละจานแล้วก็
ไปเสพยาคนละซองไปเสพยาคนละซองด้วย
คนละเมาคนละเมา
ค่าโรงพยาบาลอ่ะค่าโรงพยาบาลอ่ะถ้ามันต้องจ่ายตามตัวจ่ายไปก่อนนะเว้ยเดี๋ยวค่อยเอาเงินแก๊งชดคืนให้
ผมเบิกเงินแก๊งล้านหนึ่งครับ
ไม่เอางี้เงินแก๊งมันเหลือไปเยอะแล้วว่าเงินแก๊งเหลือ700,000แล้วนะพี่บอกก่อนเลยเงินแก๊งเหลือ700,000แล้วเพราะว่าพี่เพิ่งจ่ายค่าไทยเลอร์ไป300,000
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจบนี้ก็ค่อยเก็บเงินกันใหม่พี่ไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าช่วงเนี้ยพี่ไม่เก็บเงินแก๊งเลยนะช่วงที่เราวออยู่ปล่อยเลยไม่เก็บปล่อยไปเลย
วันไหนไม่ได้ตีก็นี่ก็ไปทำงาน
2 วันเอง2 วันเอง2 วันเอง
ก็ถือซะว่าชดเชยมันก็นะครับ
ถือว่าไอ้นี่ไปถือว่าแบบปล่อย free day ไปแล้วกัน
พี่ไปจ่ายค่าช่าง
ใช่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
มีกันอยู่แล้วละมั้งถ้าหมอ
กดวันนี้
ถ้าหมอจ่ายเองเลยมันแค่100 200
ซ่อมรถเกียร์ได้
ผมว่างั้นนะ
ถ้าวันนี้แต้มขาดอ่ะพรุ่งนี้ก็ต้องรีบตื่นแต่คนอ่ะ
จริงจริงพี่
กดให้ขาดครับ
กดให้ได้
กดให้ขาดครับ
เออ
พี่ไม่ได้กังวลเรื่องว่ามันต้องมาไวหรือมาช้าแต่พี่แค่กังวลเรื่องกระสุนกับของที่เราต้องใช้ในนัดต่อไปอ่ะเพราะว่าอย่าลืมว่ายิ่งเข้าลึกเรายิ่งเจอทีมตึงขึ้นเรื่อย
ๆก็พอถ้าสมมติถ้ามันขาดแล้วเฮียก็สั่งให้ยุติไม่ต้องเล่นปืนก็ได้ครับเล่นสนุกสนุกต่อยเรื่อยๆก็ได้
ใช่ใช่ใช่แต่ต้องมีปืนกระบอกนะเอาไว้ยิงเรียกหมาตาหน่อย
ต้องมีหนึ่ง
เอาไว้เรียกหมาตามาหน่อย
ปาตาตำรวจหน่อยใช่เขาเรียกบอสช่วย
นัดหนึ่งเรียกหมาตามายืนดูหน่อย
กูจะพา
เรียกบอสเหรอเรียกบาฟูมา
ต้องเรียกบาฟู
ได้เปรียบเดี๋ยวมาจังไอ้เหี้ยเวลากูเสียเปรียบเอามาด้วยนะ
ใช่ยิงนัดหนึ่งให้แบบว่าจุดได้จุดอะ เรียบร้อยไม่ก็เรียบร้อยเขาบอกว่าเอ้ยจุดตำรวจไม่ไป เรียบร้อย
อ๋อคือเวลายิงนัดหนึ่งมันขึ้นแจ้งเขาเลยเหรอ
ครับเหมือน taser เขาเลยครับเหมือน taser เขาเลย
พี่บอกเลยเมื่อกี้ยิงกันเป็นปืนกลอะปังปังตะโกนล้มล้ม
ไม่มันขึ้นอยู่แล้วมันขึ้นคิดเฮียคิดแถบขวามันขึ้นเลยว่าคือแถบขวามันก็ขึ้นแบบตึ๊ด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 
จ่ายแล้วนะครับ
จ่ายแล้วครับจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
สีเหลืองด้วยดิ
ใจตรงกัน
จ่ายเท่าไหร่นะ
อะไรจ้ะ
สีเหลืองด้วย
เจ๊ถึง
คันเฮียเกียร์คันนึงครับขับสองนัด
ก็คันสีเหลืองด้วยเนี่ยสีเหลือง
คันเหลืองด้วยเนี่ยครับ
เขาจัดการเลย
บิลลี่
ปีเตอร์
บิลลี่
ครับพี่
เมื่อกี้มึงพี่มึงเห็นมึงนัวเลยพี่ก็ยิงสองคนยิงมึงด้วย
เมื่อกี้นึกว่าแข่ง PUBG PGI อยู่
เออพี่ยิงโดนมึงอะใช่
รถพวกเราอ่ะทั้งคนขับคนนั่งอ่ะเอามือกระแทกกระจกออกให้หมดนะไม่งั้นปืนยิงมันติดกระจกตัวเองนะ
ไม่เอาจกออกได้
กระแทกออก
กระจกออกได้ครับ
ไข่ได้กดขอไข่ได้
เอากระจกออกให้หมดนะคนมีปืนอ่ะเอากระจก
ไม่แต่กดคลิกขวาก็ได้คลิกขวาชู mini heart ออกเลย
ไม่มันต้องกระเทาะหมดเลยตรงนี้ด้านหน้าด้านหน้าด้วยด้านหน้าพี่รู้สึกว่ายิงมันก็
อันนี้คือเราจะไปไหนครับ
เดี๋ยวไปกระลาดเอา dog tag ไปเก็บ
ไปร้านอาหารครับไปร้านอาหารเอา dog tag เก็บ
สรุปเอา dog เจอกระดาษเขียวนะถ้างั้น
เฮ้ยอย่าเพิ่ง dog tag ทุกคนเก็บหมดแล้วใช่ป่ะอยู่ที่โทนี่หมดแล้วป่ะรวมกันหมดแล้วป่ะ
อยู่ที่ผม15เหรียญตอนนี้
โอเคตามนั้น
เปิดหมดละ
15เหรียญก็จริงๆก็ไม่ต้องเก็บใส่แล้วก็ได้
เดี๋ยวไป
เดียวเลย
กระลาด
ไม่ได้เล่น
ไปกระลาดก่อนไปจังหวัดหนึ่ง
ไปกระดาษเขียวแล้วเดี๋ยวไปร้านอาหารกัน
ผมขอไปเบิกรถแป๊บนึงให้น้องด้วยน้องให้จกปูน
ครับเฮียขาด700
ไป
เออผมว่าเก็บในรถนี้ดีกว่า ผมไม่อยากเสี่ยงเอาออกมาสักวินาทีเลย คะแนนสำคัญที่สุด